ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็น่าจะมีจุดประสงค์เดียวกันนะครับ ที่จะเข้ามาดาวน์โหลดเกม GTA Taro นะครับผมก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลย เข้าไปที่เว็บ จี ที เอ อาร์ ดอท ที เอ อาร์ โอ ดอท ที วี นะครับ yeah เข้ามาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้มีโฆษณา
เมาอยากกินเหล้าต่อ
เมาอะไร
ขออนุญาตโทรหาแอดแป๊บแอดร้านที่เราไปกินวันศุกร์
เออก็กด เข้าหน้าหลักไปเลยอย่าไปสนใจมัน จากนั้นก็มาที่เมนูดาวน์โหลดเนี่ยจะเป็นปุ่มเล็กๆนะครับ เมนูดาวน์โหลดสังเกตดีๆเนี่ยเป็นรูปรถแล้วก็มีตำรวจสามนายอ่ะโอเค หลังจากเราเข้าเมนูดาวน์โหลดแล้วนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงก็จะมีคลิปสอนการติดตั้ง ซึ่งคลิปนี้ตั้งแต่ สามสี่ ปีที่แล้วแล้วมั้งนานแล้วนะก็ดูคลิปนี้แทนแล้วกัน <laughs> ต่อไปวิธีดาวน์โหลด ซึ่งคลิปนี้ผมจะสอนดาวน์โหลดแบบ WinRAR นะครับ อาร์ เอ อาร์ แบบแตกไฟล์นะครับผมโอเคเราก็คลิกที่ตรงนี้เลยนะครับเห็นเมาส์ผมไหมคลิกเลยคลิกหนึ่งครั้งโอเคครับผมจากนั้นเราก็รอนะครับรอจนดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมโอเคสำหรับใครที่มีตัวเกมอยู่แล้วนะครับข้ามขั้นตอนนี้ไปแล้วก็ไปโหลดที่ตัวนี้นะครับพอโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยกดเข้ามานะครับดาวน์โหลดตัวออนไลน์ได้เลยถ้ามีตัวเกมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะซื้อจาก Steam หรือดาวน์โหลดมาก็ใช้ได้ทั้งนั้นเราก็กดดาวน์โหลดที่ตัวออนไลน์ของทางเซิร์ฟเรานะครับผมก็กดไปก็จะได้ตัวออนไลน์มานะครับผมโอเคหลังจากนั้นหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จนะครับซึ่งซึ่งจริงๆไอ้สองตัวเนี้ยผมได้ทำการดาวน์โหลดไว้แล้วแต่ผมจะรอให้มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วกันเพื่อง่ายๆต่อท่านผู้ชมนะครับผมโอเคงั้นเรามารอไปด้วยกัน ตัวออนไลน์ก็โหลดเสร็จไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือเฉพาะตัวเกมนะครับซึ่งตัวออนไลน์เนี่ยจะโหลดเร็วมากเพราะมีขนาดแค่ สิบ เอ็ม บี เท่านั้นนะครับตัวเกมเนี่ยมีขนาด หกร้อยแปดสิบแปด เอ็ม บี แต่พอเราแตกไฟล์มาแล้วเนี่ยตัวเกมมันจะมีขนาด สี่ กิกกว่าๆนะครับผมเราต้องเตรียมพื้นที่สำหรับจัดเก็บตัวเกมไว้ด้วยนะครับปกติเน็ตบ้านความเร็วดาวน์โหลดมันก็จะประมาณนี้ หนึ่งพัน เค บี จริงๆผมความเร็วดาวน์โหลดมันเยอะกว่านี้นะรู้ว่าทางเซิร์ฟเวอร์เขาปล่อยให้เราโหลดแค่นี้หรือเปล่า <laughs> จริงๆแม่งแม่งโหลดไปประมาณ สี่ สาม สี่ ห้าพัน เค บี อ่ะปกตินะ สาม สามพัน ไม่ก็ สี่พัน เค บี อ่ะปกติที่โหลดนะเนี่ยได้มา หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ด้วยดิน่าเกลียดมากแต่ไม่เป็นไรก็เขาให้ใช้ฟรีก็บุญหัวแล้วยังจะบ่นอีกเนะเรานี่นิสัยไม่ดีเอาซะเลยไม่เป็นไรเรามารอไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมอ่าท่านผู้ชมก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วสองอันมาเปิดที่ตัวนี้ก่อนนะครับโอเคเราจะ double click หรือว่ากด Open ก็ได้ถ้าใครใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome หรือว่า Opera อะไรประมาณนี้ก็เราก็จะได้ไฟล์มาเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยแม่งเพียบเลยนะนี่นะเรากดเปิดขึ้นมานะปึ๊บไฟล์เต็มเลยไม่รู้อะไรแนะนำให้ยืดหน้าต่างขึ้นให้สุดโอเคมันไม่สุดว่ะมันต้องเลื่อนเอาอยู่ดีนะโอเคไม่เป็นไรเราก็ให้เราเปิดอ่า My Computer ขึ้นมานะครับโอ้ไปที่ ได driver อะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ driver ที่ติดตั้ง Windows เอาไว้นะครับ อ่า เรามาที่ Drive D แล้วกัน จากนั้นเราสร้างโฟลเดอร์กดคลิกขวาแล้วก็เลือกที่ New แล้วก็โฟลเดอร์พิมพ์ว่า Gta อ่าหรือจะพิมพ์หาเหวอะไรก็อูพูดคำหยาบไปแล้ว หรือจะพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผม โอเค แล้วก็คลิกที่ตรงนี้แล้วก็ลากลากทุกไฟล์ที่มีนะครับ คลิกค้างไว้ อ่า แล้วก็เอาเอามาลงที่ตรงเนี้ย เอามาลงที่ช่องว่างโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้น จากนั้นเราก็รอให้มันเสร็จนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่นานครับท่านผู้ชม แป๊บเดียวเท่านั้น เพราะมันไม่ใช่ดาวน์โหลด มันเป็นการแตกไฟล์ ซึ่งไม่ได้ใช้ความเร็วอินเทอร์เน็ต แต่ว่าใช้ความเร็วของเครื่องเรานั่นเอง แต่ว่าคอมผมเนี่ยกากมาก ไอ สาม นุบนุบถ้าคอมท่านผู้ชมเร็วมากก็จะปื๊ดป๊าดแป๊บเดียวเสร็จนะครับคือต้องบอกท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับว่า Gta Taro เนี่ยเราทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์มาเพื่อเล่นกันเองนะครับ คือเล่นเฉพาะเพื่อนฝูงเข้าไปถ่ายหนังถ่าย เอ็ม วี เพลงอะไรสนุกสนุกอย่างนี้นะครับ คือปกติเราจะไม่รับคนนอก เราจะไม่ไม่ให้คนเข้ามามั่วๆนะครับผม ซึ่งเซิร์ฟเวอร์เราเปิดแบบเงียบมาก คือเปิดเซิร์ฟเนี่ยไม่ได้ไปโปรโมทที่ไหนเลยนะ คือเปิดเซิร์ฟคืออยู่กันเองอ่ะ เปิดเล่นกันเอง ไม่มีใครรู้ด้วยว่ามีเซิร์ฟนี้อยู่เซิร์ฟ Gta Taro เนี่ยบอกได้เลย ถ้าใครจะเข้ามาเล่นเนี่ยก็ต้องทำความรู้จักกับผมด้วยนะ แอด Maximum สุดโหดสุดหล่อคนนี้นะครับผม เซิร์ฟเรานี่เป็นกันเองอยู่แล้วครับนะครับ ถ้าใครเข้ามาเล่นแบบไม่อยากจะรู้จักผมอะไรอย่างเงี้ย มาเล่นมากันเองอะไรอย่างงี้ก็ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ต้อนรับ แต่ถ้าเข้ามาแล้วมาเกรียนอย่างเงี้ย มาด่า มาด่าน้องๆผมมาทำอะไรคนในครอบครัวเราใน Gta Taro เนี่ย เราคงต้องขับไสไล่ส่งคนออกไปนะครับ ต้องคัดออกคือแบนนั่นเอง หรือว่าจะมาใช้โปรหรือว่าใช้ mod อะไรที่มันก่อความวุ่นวายอย่างเงี้ย คุณก็จะโดนพวกเราขับไล่ออกไปนะครับผม เพราะว่าเราอยู่กันแบบสงบสุขมากครับ เราอยู่กันแบบพี่น้องนะครับผม ถึงจะยิงกัน <laughs> ถึงจะยิงกันทุกวันก็เถอะนะครับ แต่เราก็เราก็อยู่เป็นกันเองมากครับ ยิงกันเพื่อสนุกสนุกเท่านั้นเองนะครับ เพื่อให้มันสมกับเป็น Gta ที่เราอยากให้มันมีอยู่นะครับผมนะครับ นี่คือ Gta รูปแบบสุดท้ายแล้วที่ผมอยากให้มันมันยังคงอยู่อะ <laughs> นะครับผม <laughs> ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยมันตีหนึ่งโอเค หลังจากเราแตกไฟล์เสร็จมันก็จะรอการดึงไฟล์ลงที่โฟลเดอร์อีกครั้งนะครับ อันนี้คือแตกไฟล์จาก WinRAR จากนั้นก็เอาไฟล์นำไฟล์ลงโฟลเดอร์ ซึ่งเวลาเราโหลดมาเนี่ยมันแค่ หกร้อย เอ็ม บี ใช่ไหม แต่พอเราแตกไฟล์เนี่ยมันเป็น สี่ กิกครับท่านผู้ชม อย่าลืมเตรียมพื้นที่ว่างไว้ด้วย โอเค ก็ใช้เวลาประมาณ สาม นาที สามสิบ วินาทีนะครับท่านผู้ชมในช็อตนี้เรียกได้ว่าไม่นานมากก็เป็นเวลา โดยประมาณนะครับ ที่ผมได้มาทำคลิปการสอนติดตั้งสอนลงแบบนี้ก็เพราะว่าแบบมีน้องๆที่รู้จักกันนะครับ เขาอยากเข้ามาเล่นกับพวกเราอยากเข้ามาร่วมสนุกนะครับ ปกติเนี่ยผมจะไม่ไม่ผมเลิกทำอะไรแบบนี้แล้วนะ เลิกไปประกาศว่าเออมีเซิร์ฟนี้อยู่ให้เข้ามาเล่นกันเยอะๆ คือเลิกไปหาคนเข้ามาเล่นนะครับ คือคือผมจะเล่นกันเองเท่านั้นนะครับ คือผมอยากครอบคลุมให้ได้ทุกคนนะครับ คือผมอยากให้มันครอบคลุมทั้งหมดเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งเท่านี้ที่จะไม่แตกแยกไปไหนนะครับ ผมจะแบบไม่ให้คนเข้ามาแล้วก็ผ่านไปแค่เนี้ยคือแบบนั้นไม่เอาดีกว่า มันเหมือนไม่ใช่ มันมันเป็นอะไรที่แย่ มันมันไม่น่าจดจำเอาซะเลยนะครับ มันเราจะทำไปเพื่ออะไรล่ะครับนะ ว่าไหมท่านผู้ชม กูก็บ่นไปเรื่อยเนี่ย กูบ่นเหี้ยอะไรของกูเนี่ยนะ ดึกแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะ โอ้แย่แย่แย่ก็รอให้มันเสร็จแล้วกัน เฮ้ย คอมช้าชิบหายเลย นี่เป็นเพราะคอมช้านะเนี่ยที่มันรอนานแบบเนี้ย <laughs> ก็อย่างว่านั่นแหละ <laughs> ที่ถ้าใครจะเข้ามาเล่นเซิร์ฟ Gta Taro ถ้าใครจะเข้ามาเล่น Gta Taro นะครับ ก็ขอให้มาอย่างเป็นมิตรนะครับ ขอให้สนิทสนมกับคนในเซิร์ฟเข้าไว้ ทำเหมือนเป็นครอบครัวนั่นแหละ แต่ว่าแต่ไม่ใช่ครอบครัว คือทำเหมือนเป็นทุกคนในเซิร์ฟเนี่ยเป็นเป็นพวกเราทั้งหมด แต่ว่าก็ไม่ใช่พวกกัน หมายถึงบทบาทบทบาทในเกมอ่ะ คือเราไม่ใช่พวกกัน แต่ในเซิร์ฟเนี่ยเราเป็นพวกกันทั้งหมด เราคือคนของโลกนี้อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ทุกคนน่าจะเข้าใจแหละภาษาบ้านๆธรรมดาเนี่ยแหละก็แตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไฟล์ก็จะลงมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ ก็จะเนี่ยนะครับ ครบเลยนะครับ ก็จะมีไฟล์ครบเลย Anim Audio Data Model Movie อะไรประมาณนี้ ครบก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูกันที่ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้คือตัวเข้าเกมออฟไลน์ คือเข้าไปเล่นคนเดียวเหมือน พี ทู อ่ะ เข้าใจไหมเออ Gta San ภาคไอ้ดำอ่ะแหละ โอเค แต่ถ้าอยากเล่นออนไลน์ คุณเข้ามาที่ตัวนี้ ตัวออนไลน์รูปผู้หญิง เดี๋ยวผมจะปรับให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง อ่ะ โอเค ง่ายๆ ก็คือเนี่ยตัวออนไลน์รูปผู้หญิงนะครับ ก็กดเปิดขึ้นมานะครับผม อ่ะ หลังจากเราเปิดขึ้นมาตรงนี้เรากรอกชื่อ อ่า TARO Studio เย็ดเป็ดละกัน ห้าห้า ด้วย โอ้ตั้งชื่อไอเฮียเอ้ย จากนั้นคุณกดที่รูปเฟืองครับ เนี่ยรูปเฟืองปั๊บใช่ไหม กดที่รูปเนี่ย กดที่รูปเฟืองปุ๊บใช่ไหมเนี่ย เอาใหม่นะ รูปเฟือง แล้วกดที่โฟลเดอร์ จากนั้นมาที่ My Com ได D ไดที่เราสร้างเองอะมาเลย เราสร้างอะไรไว้ เราสร้าง Gta ไว้นะครับ ใน ได D โอเค จากนั้นเราเปิดขึ้นมา อ่ะ ถ้ามันมีพวก Data อะไรอย่างเงี้ย เราเราก็เลือกที่ Gta แล้วเรากดโอเค อ่ะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นที่ตัวเกมเราเก็บไว้นะครับ โอเค จากนั้นอันนี้เสร็จขั้นตอนละ อ่ะ จากนั้นเรากดเครื่องหมายถูก อ่ะ ต่อไปเราก็ใส่เลข อ่า เซิร์ฟเวอร์ คือต้องไปดูในเว็บนี้นะครับ อ่ะ เลื่อนขึ้นมานิดนึง เลขจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ Gta Taro ไอ พี เนี่ย เราก็ Copy ตรงนี้นะ ดูดีๆนะครับ จากเลขหนึ่งนะครับ ไปถึงเลขห้าตัวสุดท้าย โอเค ห้ามเกินนี้นะ ห้ามมีเว้นวรรค จากนั้นกด Copy เลย โอเคครับ จากจากนั้นเรามาวางที่ตรงนี้ อ่า จากนั้นกดโอเคปุ๊บ อ่ะ ขึ้นแล้ว Gta Taro Online พอเราคลิกปุ๊บ มันก็จะกดสีเขียวนี้ได้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็กดเข้าไปในเกมเลย คลิกครั้งหนึ่ง อ่า แบบนี้นะครับ โอเค มันก็จะเข้าเกมไป ถ้าเข้าไม่ได้ก็ต้องลงตัวออนไลน์ทับครั้งหนึ่งครับ อ่ะ เข้ามาแล้วเรียบร้อย San Andreas Multiplayer อ่า ก็จะเป็นหน้าทะเลทรายแบบนี้นะครับผม อ่ะ หลังจากเราเข้าเกมมานะครับผมขั้นตอนแรกเลยก็คือเราต้องสมัครสมาชิกครับผม จากนั้นขั้นตอนแรกเลยกรอกรหัสผ่าน โอเค รหัสผ่านที่เราจะใช้เอาเป็นง่ายๆแล้วกันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้เพราะเพราะเป็นคลิปสอนนะครับ ก็เลยง่ายๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค เมื่อกี้คือการสมัครเสร็จสิ้นแล้ว จากนี้คือการเข้าไปในเกม คือรหัสกรอกเพื่อเข้าสู่เกม ล็อกอินเข้าไป จากนั้นมากรอกข้อมูลครับ ข้อมูลคือเพศชาย ใส่วันเดือนปีเกิด อ่ะ เกิดวันที่เท่าไหร่ก็ใส่ไป ของผม สามสิบ อันนี้คือวันนะ ต่อไปคือเดือน อ่ะ ใส่เป็นแบบฝรั่งอะไร ปีก็ต้องเป็นปีคศนะครับ หนึ่งเก้าเก้าสาม โอเค ปึ๊บ อ่า โอเค คุณต้องการเกิดเมืองอะไร ทาโร่ คุณต้องการฟังคำแนะนำไหม ไม่ฟังนะครับ ไม่ต้องฟังก็ได้ครับ คำแนะนำมันแล้วแต่ใครอยากฟังก็ฟัง โอเค พอเรามาถึงแล้ว ผมจะสอนวิธีปรับแต่งอะไรให้มันเล่นง่ายนิดนึงนะครับท่านผู้ชม กด อี เอส ซี ครั้งหนึ่งครับผม ซ้ายบนของแป้นพิมพ์ มาที่ Option เลือกที่ Display Setup จากนั้นมาที่ Advanced อ่า เราปรับ Resolution ให้มันเหมาะสมกับเรานะครับ อ่า ถ้าคอมใครรับไม่ไหวกากจริงๆ คุณปรับให้อันด้านหลังเนี่ยเป็น สิบหก เนี่ยให้เป็น สิบหก แบบนี้ แต่ถ้าคอมใครแรงจริง ปรับเป็น สามสิบสอง เลย แล้วก็ขนาดจอที่ใหญ่ที่สุดแบบนี้เลยแล้วกัน แต่ของผมจะเอาแค่นี้ก็พอนะครับ อ่า ตรง Frame Limiter เนี่ย ปรับเป็น Off แล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่ lag โอเค กลับมา ต่อไปปัญหาต่อไปนะครับ ปัญหาเรื่องเมาส์ ถ้าเมาส์ใครกดเลื่อนขึ้นบนแล้วมันลงล่าง กดเลื่อนลงล่างแล้วมันขึ้นบนแบบมันไม่ match อ่ะ คือถ้าคุณเล่นคุณจะรู้ คุณก็กด อี เอส ซี มาที่ Option ไปที่ Controller Setup แล้วก็มาที่ Mouse Setting ก่อนอื่นเลือกเป็นเมาส์บวกคีย์ก่อน ไม่เอา Joypad นะครับ เลือกเมาส์บวกคีย์ อ่ะ เมาส์บวกคีย์แล้วไปที่ Mouse Setting จากนั้นปรับเป็น Off ให้หมด อันนี้คือความเร็วเมาส์ จากนั้นกด Back อาจจะฟังไม่ทันกดรีดูหลายๆรอบป่ะ โอเค เรียบร้อย ถ้าเกิดเมาส์มันมันหันซ้ายหันขวาไม่ได้แนะนำกด อี เอส ซี ครั้งหนึ่งแล้วกด Resume อ่า โอเค จากนั้นหลังจากเราเข้ามาแล้วเราก็รับของ อันนี้คือจุดรับของเด็กใหม่ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น คือเดินเข้าไปแล้วยืนเฉยๆ อ่า พอเรายืนเฉยๆใช่ไหม เราก็จะได้ของมาแบบเนี้ย ดูซ้ายบนครับ เนี่ย ดูซ้ายบน เราก็จะได้ เอ่อ กล่องลุ้นโชค แล้วก็พิมพ์เปิดกล่อง อ่า เปิดได้เงิน ห้าร้อย เปิดได้เงิน หกร้อย กดได้สองครั้งนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับผม อ่ะ ก็ต้องลาจากกันไปก่อนแล้ววันนี้ก็มาสอนแค่นี้ก็พอนะท่านผู้ชมนะ ก็อ่ะลากันไปก่อนนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเล่นแบบมีความสุขนะครับผมก็ขอให้ติดตั้งแล้วก็เข้ามาเล่นกันได้ทุกคนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ โอเค ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากครับผมที่สนใจที่จะเข้ามาเล่น Gta Taro กับเรานะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบาย อ้าว ต่อไปนี้อาจารย์จะตรวจรายชื่อนักเรียนแต่ละคนนะ เด็กชายบุญคำ มาครับ แกอยากมีเรื่องกับฉันใช่ไหม อย่ามายุ่งกับพวกเราอีก ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับคนอย่างแกหรอก ทำไมกัน ฉันแค่อยากมีเพื่อนเท่านั้นเอง เกมออนไลน์เสมือนจริงงั้นเหรอ มันเป็นยังไงอะลุง ฉันไม่ได้ฝันอยู่แน่ๆ นี่คือช่องใส่รหัสผ่าน ฉันเข้ามาในเกมได้แล้ว ว้าว นี่น่ะเหรอ โลกเสมือนจริงของเกมออนไลน์น่ะ ทำไมมือฉันมันดำแบบนี้ล่ะเนี่ย นี่คือจุดเริ่มต้นของเราสินะ ไปเลยกันเลย